สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสอนทำลายเส้นโบลิ่งแบดแบบไม่แป๊ก นะครับผมอันนี้ไม่ได้มีการแก้ไขตัวเกมไม่ได้ inject ไฟล์ ดี แอล แอล ไม่ได้ ทำ Data ไม่ได้อะไรเลยนะครับเป็นวิธี manual นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอย่างแรกเลยเนี่ยคือเราต้องเดินมาที่ map นี้ก่อนนะครับนะ map ป่าบาโฟนั่นเองที่หลายๆคนที่เล่นแล็กจะรู้จักกันและเรียกกันว่า map ป่าบาโฟนะครับผมส่วนใครที่ไม่รู้ว่าเดินมายังไงเดี๋ยวดูคลิปนี้กันนะผมไปครับผมเร่ง speed ให้ครับผมอะ โอเคครับพอเรามาถึงป่าบาโฟแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นขั้นตอนที่ เราจะใช้โปรแกรม เสริมเข้ามาช่วยแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับแล้วก็มีอยู่ในโปรแกรมบน Steam ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นโปรแกรมที่ ดูแล้วเป็นอันตรายต่อเครื่องหรือคอมพิวเตอร์ท่านนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าโปรแกรมกันนะครับผมอะ โดยโปรแกรมเนี่ยก็คือโปรแกรม โอ บี เอส นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอปรับหน้าจอให้มันปกติก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมโปรแกรม โอ บี เอส ก็ขึ้นมาแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ พอเราเปิดโปรแกรม โอ บี เอส แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นแกนเสียงตรงนี้ที่มันขึ้นนะคือจริงๆผมเปิดไว้สอง โอ บี เอส โอ บี เอส หนึ่งก็คือเอาไว้ที่กำลังอัดคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็อีก โอ บี เอส หนึ่งก็คือ โอ บี เอส นี้ ที่เรากำลังจะทำการสอนอย่างแรกเลยนะครับเรากดตรงบวกนี้นะครับเพิ่มนะครับผม เอ่อเพิ่มหน้าต่างนะครับให้มันจับภาพนะครับ แล้วก็ให้มันเลือกเอ่อที่มันจะที่เราจะต้องจับภาพนะครับก็คือตัวแรกเราก็เอง นะครับผมแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้มานะครับไอไฟล์ตรงเนี้ยไม่ต้องตกใจอะไรผมทำไว้แล้วคร่าวๆแล้วลอง test ลองอะไรแล้วนะครับผมแล้วลากให้มันมาเป็นแบบนี้นะครับเราจะเห็นเป็นภาพตัวเกม Ragnarok ของเรา นั่นเองนะครับผมอะอย่างแรกเลยเนี่ย เราทำการ crop มันก่อนเรากดที่หน้าจอนะครับแล้วเราก็เห็นจุดแดงๆนี้ไหมครับแล้วกด alternate นะครับแล้วเราก็ crop มันออกมาอย่างนี้ crop มันเลย crop ปุ๊บไปเลยอย่างนี้นะครับให้มันเล็กเลยนะครับ ให้มันเล็กเลยนะเดี๋ยวเราค่อยเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับผมให้มันเล็กก่อนเนาะอย่างแรกแล้วเสร็จแล้วเราทำการขยายครับทุกคน เราจะเห็นรายละเอียดของ minimap ที่ใหญ่ขึ้นมากๆนะครับแล้วเราก็จะเห็นตัวของเราเนี่ยที่ใหญ่ขึ้นมากๆเช่นกันนะครับผมแล้วตรงนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดกันนะครับโดยที่เราจะทำการเอ่อ alternate และก็ crop ให้มันพอๆกับตัว map พอดีนะครับเราจะทำอย่างนี้ต่อไปปุ๊บเรื่อยๆนะครับผม อย่างนี้นะครับ นี่ อ่า โอเค เราจะได้ตัว map ละนะครับ ตัว map จะเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งตรงเนี้ยมันจะอิงแบบ real time เลยนะครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการจับภาพหน้าจอแบบเป็นเป็นรูป แต่มันเป็นการจับแบบวิดีโอ แล้วเรามา crop ให้มันเป็นขนาดเล็กนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนมันจะได้ประมาณนี้นะครับพอมัน crop เสร็จแล้วผมก็จะดึงขึ้นอย่างนี้ ให้เราคิดอย่างนี้ครับผม map เนี่ยคือ map hidden นะครับนะ จากประสบการณ์เนี่ยมันไม่ใช่ทุก map ใน Ragnarok จะใช้แบบนี้ได้ แต่หลายๆ map โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย มันส่วนใหญ่จะสามารถใช้ trick แบบนี้ได้นะครับผม ก็คือเราจะเห็นไหมเส้นที่มันเป็นส่วนต่างระหว่าง map เล็กๆเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ จริงๆแล้วมันคือลายเส้น grid จริงๆแล้วมันคือลายเส้น grid ครับ ลองสังเกตนะ มันคือลายเส้น grid สมมติเล่นใน map hidden เนี่ย มันจะโบกันไม่ค่อยแปลก เพราะว่าเนี่ยเส้น grid เขาตัดออกไปแล้ว มันจะเป็นช่องเล็กๆอย่างนี้นะครับ trick ต่อไปเนี่ยนะครับ ผมจะทำการหารูปนะครับ มาใส่เนาะ หารูปมาใส่แล้วเราก็จะทำการแปะรูปมาเลย เออทำการแปะรูปมาเลยนะครับ แต่เราต้องเอาเอาไอตัวเนี่ยที่เราจับหน้าจอเนี่ยไว้ข้างล่างนะครับ ไว้ข้างล่างนะ เพราะว่าไม่งั้นรูปมันจะไม่ขึ้นนะครับ เส้นมันจะไม่ขึ้น โอเค เราไปหารูปมาเลยแล้วเราก็แปะ แปะ ลากมาแปะ แปะอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะทุกคน ลากมาแปะแปะอย่างเงี้ย เราจะเห็นไหมว่า เนี่ย เราดาร์ฟคร่าวๆนะครับนะ มันจะตรงกับร่อง minimap พอดีนะครับ ตรงกับร่อง minimap พอดี เออ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดขึ้นมาดู นี่นะครับ ทุกคน ทุกคนลองดู minimap นะ อ่ะ ผมจะทำจออย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะลองเดิน ทุกคนเห็นไหมว่าตัวลูกศรเนี่ยมันก็จะขยับตามตามภาพตาม map ของเรานะครับ เนี่ยเราจะใช้ base อย่างเงี้ยเป็น base หลัก ในการที่เราทำให้ map มันมีลายเส้น grid จำลองคร่าวๆของเราไว้ แล้วเวลาเราจะไป map อื่น อย่างเช่นผมจะไปอ่า Prontera ผมว่ามา Prontera เห็นไหมคือบาง map มันอาจจะไม่ได้ใช้ได้นะ อย่าง map พอนอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าตัวไซส์ของ map มันเนี่ย มันเล็กกว่า map hidden มันก็อาจจะใช้ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันคือเมือง มันคงไม่มีใครมานั่งโบอะไรกันในเมืองหรอกนะทุกคน เออ เนี่ยนะครับนะ คือผมเวลาผมเดินในเกมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันอะดึงภาพจากตัวเกมเนี่ยลง โอ บี เอส แล้ว โอ บี เอส เราก็ขยายแล้ว คือจริงๆ trick เนี่ยผมเคยได้ trick นี้มาจาก มาจากข่าวเกมเกมหนึ่งแล้วกัน แต่มันไม่ใช่เป็น trick สำหรับ Ragnarok มันเป็น trick สำหรับเกม Dota ทู ที่มันเป็นมีมล้อเลียนกันว่าทำไมเอ็งไม่มอง minimap กันวะทำไมเอ็งไม่มอง minimap กันวะนะครับเขาก็เลยมีการทำ โอ บี เอส เนี่ยมาดึงภาพ minimap ขนาดเล็กของ Dota ทู เนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้เห็นสะดวกกันมากขึ้น ซึ่งผมก็เอาไอ้ตรงเนี้ย trick เนี่ยมา adapt ใช้กับในส่วนของ map อ่าอย่าง Griffin เนี่ยใกล้เคียงนะ ก็จะใช้ได้เดี๋ยวผมพาลองเดินไปดู map ต่างๆก่อนแล้วกัน map ต่างๆที่คิดว่า
ต้อนรับสู่คาซ่าคอร์ปอเรชั่น
พอดีอ่าออกดันเนี่ยได้เลย พอดีเป๊ะๆเลยนะไอ้ออกป่าออกเนี่ยใช้ได้เลยนะครับผมนี่นะก็ประมาณนี้ผมก็บอกเป็น trick คร่าวๆไปนะครับส่วนท่านใดสนใจนะครับ หรือลอง test แล้ว map ไหนได้ map ไหนไม่ได้ก็ ลองมาพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมนะครับตั้ง TVNG นะครับต้องขอตัวปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบคลิปสไตล์นี้เป็น trick แปลกๆ trick อะไรแนวนี้แบบ หรือใครมีอะไรแนะนำอยากจะให้ช่วยกระจายออกไปเป็น trick ดีๆก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฟนเพจ TVNG นะครับผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ bye see ya.